เอาท่านผู้ชมครับคุณรัชนีด้วยนะ
ค่ะ
คุณก็ต้องรู้จักผักใช่ไหม
โอ้ยดิฉันชอบมาก
เคยกินผัก
เคยค่ะเป็นคนกินผักเก่ง
นะก็ต้องรู้จักผักและกินผักแต่บางคนก็ไม่อยากกินผัก
ค่ะ กินผักใบเขียวๆ อืม
เพราะว่าไม่ชอบรสชาติผักใช่ไหม
บางคนเขาบอกมันเหม็นเขียวจริงหรือเปล่า
อย่างสะเดาเงี้ย
ขม
เด็กเด็กกินไหมไม่กินแต่รุ่นคุณรัชนีเป็นไงโอ้โหสะเดาอร่อยเหลือเกิน
โอ้โห อร่อยมาก
ก็คิดดูก็แล้วกันครับ
แก่ได้ที่ป่ะ
คนเราถ้ากินสะเดาแล้วไม่ขมนะฮะครับ
แหมตัวเองนั่นแหละตัวชอบเลยนี่
แต่ว่ามีผู้ใหญ่บ้านคนเก่งคนหนึ่งครับ
อ่า
สำหรับใครที่ไม่ชอบกินผักแบบสดๆอย่างนั้นมันกลิ่นมันไม่โสภามันดูแล้วไม่อร่อยมันหืนมันอะไร
อืม เหม็นเขียว
มันขมเหม็นเขียว เขาทำผักเป็นผง
เฮ้
ผักเป็นผงก็มีครับ
ย ผักผงเหรอคะ
ผักผงเคยได้ยินไหม
ไม่เคย
นาน ท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับชื่อว่าผู้ใหญ่อินทูน อยู่ที่หมู่3บ้านม่วงคำตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ แกปลูกผักไฮโดรอันนี้รู้จักกันนะ
ไฮโดรโปนิกอ่ะ
ผักไฮโดรนะครับ ก็เป็นผักที่ปลูกไม่ได้ปลูกบนดินนะครับ อย่างนี้ระบบนี้เราเห็นมานานแล้วเนาะ
ใช่ค่ะเลี้ยงน้ำค่ะ
ปลูกแค่45วันก็สามารถเก็บผลผลิตได้แล้วไม่ว่าจะเป็น green oak red oak อะไรต่างๆนะครับ นะก็ขายสดก็ขายใครมาซื้อสดๆนะก็แกก็ขายนะกิโลละ60 บาท ส่งขายกรุงเทพก็มีนะครับถ้าส่งขายกรุงเทพมันก็จะแพงขึ้นหน่อยโลละ120ว่างั้นนะ ตอนนี้ผักก็ผลิตยังไม่ค่อยจะพอนะคุณรัชนี
อืม
แล้วแกก็ผลิตผักเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มีการเอาไปแปรรูปที่สำคัญนะผักบางชนิดนะ
ใจบอกแฟนในบ้านเรา
แกเอาไปทำอบแห้งแล้วก็ทำเป็นผง
แล้วก็มีไอ้อย่างแถม
พอทำเป็นผงขายได้กิโลละ 1,500แล้วเอาไปทำอะไรอีกครับเขาเอาไปผสมกับโยเกิร์ตนี่ผงผักนะเนี่ย
โอ้โห
เอาไปผสมกับโยเกิร์ตรับประทาน ผักเคล20 กิโลอบแห้งจะเหลือ1 กิโล
อ๋อ
ก็ขายดีอีกครับ ขายดีอีก
อ๋อ
คิดได้ยังไงครับผลิตผักให้เป็นผงได้อ่ะ
อืม คือเข้าใจละคือมันผักสดตั้ง10 กิโลใช่ไหมมันถึงจะได้โลนึง
ครับ ต้องเอาไปอบแห้งก่อน
เออมันเลยแพง
แล้วทำให้เป็นผงก่อน
อืม
ตอนนี้ก็สามารถเอาไปปนกับอะไรต่างๆได้
อืมกินง่าย
เช่นโยเกิร์ตอะไรต่อมีอะไรอาวฟังดูนะครับ
ง่าย้ขึ้นเนาะ
ก็จะเน้นพืชหลักคือแมคคาเดเมียค่ะ โดยที่เราจะใช้ประโยชน์จากแมคคาเดเมียให้ได้ประโยชน์สูงสุด มีขยะน้อยที่สุด หรือช่วงนี้ค่ะจะมีเทรนด์ Zero Waste เราจะนำ ใบแมคคาเดเมียกะลาไปทำปุ๋ย กะลาสีน้ำตาลเราเอาไปทำเป็นถ่านดูดกลิ่น ทำเป็นผงละเอียดทำเป็นสบู่ charcoal ส่วนเมล็ดแมคคาเดเมียเราก็เอามาทานนะคะ นอกจากว่าเศษเล็กๆเนี่ยเราเอาไปทำคุกกี้ ดีใจ
ที่พูดเมื่อสักครู่นี้ก็คือประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน การท่องเที่ยวเชิงเกษตรบ้านม่วงคำนะครับ ซึ่งท่านผู้ใหญ่อินทูลเนี่ยก็อยู่ในหมู่บ้านนี้แหละ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้าน แต่คุณณัฐจันทร์เนี่ยแกเป็นประธานวิสาหกิจชุมชนก็คือ ก็เรียกว่าผลผลิตของชาวบ้านเนี่ยก็เอามารวมตัวกันใช่ไหมครับ
อืม
เพื่อให้เป็นวิสาหกิจชุมชนนะฮะ
เก่ง
การสนับสนุนอะไรต่างๆแล้วก็ร่วมกันคิดร่วมกันทำ
เนาะ เก่งเนาะ อืม
ในลักษณะแบบนี้นะครับ
ค่ะค่ะ
อย่างของแกเนี่ยแกทำแมคคาเดเมียใช่ไหมฮะ
ใช่
แกก็เอา เปลือกลูกแมคคาเดเมียเขียวๆไปทำเป็นปุ๋ยหมักทำอะไร คือทุกอย่างทำได้หมดเลยนะครับ
อืม
กะลาแมคคาเดเมียสีน้ำตาลนะเอาไปเผาเป็นถ่าน เอาไว้สำหรับดูดกลิ่นก็ทำได้อีกนะครับ
ค่ะค่ะ
เอาแมคคาเดเมียเอาถ่านไปบดเป็นผงละเอียดไปทำสบู่ charcoal อีก
อืมค่ะ
เมล็ดถั่วอบขาย โอ้โหทำได้ทุกอย่างเลยนะครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ เพราะว่าผักสดเนี่ยมันเก็บได้
ครับ
แป๊บๆใช่ไหมมันต้องแช่เย็นไงแต่ถ้าทำอบแห้งแล้วมันก็อยู่ได้นาน
ครับ
เอา